สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด
เปิดคลิปเทพธิดาไวรัลเพราะมาสาย สวยเหมือนไม่มีอยู่จริง แค่วิ่งผ่านทำตะลึงทั้งสนาม เมื่อเร็วๆนี้ที่มหาวิทยาลัยครูเจียงซี หรือเจียงซี Normal University ที่ตั้งอยู่ในมณฑลเจียงซีประเทศจีน ได้มีการจัดเทศกาลกีฬา และชาวเน็ตก็ได้มีโอกาสเห็นการปรากฏตัวของเทพธิดาในงานดังกล่าว ตามคลิปที่ถูกแชร์บนโลกออนไลน์นักศึกษาเกือบทั้งหมดในมหาวิทยาลัย มาถึงก่อนพิธีเปิดเทศกาลกีฬา เพื่อจับจองที่นั่งบนอัฒจันทร์ของสนามกีฬาขนาดใหญ่ ทันใดนั้นเองจู่ๆก็มีนักศึกษาหญิงคนหนึ่ง วิ่งเข้ามาด้านในประตูสนามอย่างรีบร้อน ความโดดเด่นนี้สามารถดึงดูดความสนใจของทุกคนได้ในทันทีนักศึกษาหญิงคนดังกล่าวสวมชุดเดรสยาวเปิดหลัง นอกจากจะสร้างความประทับใจในรูปร่างที่สูงเพรียวและขาวกระจ่างใสแล้ว เมื่อเธอวิ่งชุดเดรสสีม่วงยังพลิ้วไหวไปตามสายลม ไม่ได้ทำให้ความงามของเธอลดลงเลย แต่กลับทำให้เธอดูเหมือนเทพธิดาอย่างแท้จริง สามารถหยุดทุกสายตาให้พากันจับจ้องมาที่จุดเดียวเมื่อภาพดังกล่าวถูกเผยแพร่ลงบนโลกออนไลน์ ชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นชื่นชมมากมายอาทิเช่น แค่ก้าวสั้นๆ เธอก็วิ่งตรงเข้าไปถึงกลางใจหนุ่มๆทั้งมหาวิทยาลัยแล้ว อีกความคิดเห็นบอกว่าทำไมแค่วิ่งก็สวยแล้ว เวลาฉันวิ่งทั้งหน้าบิดเบี้ยวแล้วผมยังพันกันยุ่งอีก อีกความคิดเห็นบอกว่าบ้าไปแล้วสวยมาก คงเป็นตัวท็อปของโรงเรียนแน่ๆ อีกความคิดเห็นบอกว่าหูหูสวยเหมือนหลุดมาจากหนังเลย รูปร่างแบบนี้ ใบหน้าแบบนี้ ผิวแบบนี้ ไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากคำชื่นชม อย่างไรก็ดีนอกจากคำชมแล้ว หลายคนยังมองว่าการแต่งกายของนักศึกษาหญิงไม่เหมาะกับสภาพแวดล้อมในมหาวิทยาลัย บางคนถึงกับคาดเดาว่าเธออาจจะไม่ใช่นักศึกษาของที่นี่ด้วยซ้ำ เพียงใช้ประโยชน์จากรูปร่างและเครื่องแต่งกายที่โดดเด่น เพื่อดึงดูดความสนใจและสร้างชื่อเสียง อย่างไรก็ตามพบว่าผู้หญิงที่ปรากฏในคลิป มีชื่อที่รู้จักกันว่าเยเยมาจากเมืองกวางโจวมณฑลกวางตุ้งปัจจุบันเป็นนักศึกษาชั้นปีสุดท้ายของมหาวิทยาลัยครูเจียงซีแห่งนี้ เนื่องจากปีนี้เป็นปีสุดท้ายที่จะเข้าร่วมเทศกาลกีฬา เธอจึงรู้สึกตื่นเต้นมาก อีกทั้งยังได้รับหน้าที่นำขบวนแผนกการศึกษานานาชาติที่เธอกำลังศึกษาอยู่อีกด้วย โดยคลิปดังกล่าวถูกถ่ายได้โดยรุ่นน้องผู้หญิงในมหาวิทยาลัย โดยไม่คาดคิดว่าจะกลายเป็นไวรัลเหมือนพายุในอินเทอร์เน็ตเช่นนี้
ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก sanook ดอท คอม ขอบคุณครับ